สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการใช้งานเตาวิเคราะห์แบบหลุมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปรู้จักส่วนประกอบของเครื่องกันก่อนนะคะ เริ่มจากอันที่ 1 ก็คือเป็นเตาวิเคราะห์แบบหลุมนะคะ จะมีทั้งหมด 6 หลุมนะคะ เป็นเตาสำหรับให้ความร้อนนะคะ อันที่2นะคะก็จะเป็นเครื่องของ cooling water นะคะ หรือว่าเครื่องทำความเย็นนั่นเองนะคะ ก็คือจะใช้งานคู่กับเตาวิเคราะห์แบบหลุมนะคะ สำหรับการใช้งานเตาวิเคราะห์แบบหลุมนะคะ เราจะใช้กับงานทั้งหมด 2 แบบนะคะ อันที่ 1 ก็คือจะเป็นการวิเคราะห์ COD แบบ เปิดนะคะ ก็สำหรับการวิเคราะห์ COD แบบเปิดนะคะ เราจะต้องต่ออุปกรณ์ทั้งหมด 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือเป็นตัวคอนเดนเซอร์นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือตัว flask ก้นกลมนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนอีกงานหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นการวิเคราะห์ไขมันแบบ Soxhlet นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ 3 ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือตัวคอนเดนเซอร์นะคะ ก็คือตัวนี้ ส่วนที่ 2 ก็คือตัว extraction chamber นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือตัว flask ก้นกลมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนการต่ออุปกรณ์ของตัวชุด เครื่องเตาย่อยแบบหลุมกันก่อนนะคะ อันแรกนะคะเราจะต้องรู้จักตัวคอนเดนเซอร์ก่อนนะคะ ตัวนี้คือตัวคอนเดนเซอร์นะคะ ค่ะสำหรับตัวคอนเดนเซอร์นะคะ จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนก็คือช่อง inlet นะคะ ก็คือด้านบนตรงนี้นะคะ คือ inlet แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือด้าน outlet นะคะ ก็คือช่องล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อชุดคอนเดนเซอร์กันเลยนะคะ โดยการนำตัวคอนเดนเซอร์ใส่เข้าไปกับตัว clamp ตรงนี้นะคะ ยึดไว้ค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มต่ออุปกรณ์สายยางกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากสายยางออกจากช่อง water out นะคะ ไล่มานะคะ แล้วก็มาต่อเข้ากับช่อง inlet ของตัวคอนเดนเซอร์อันที่ 1 นะคะ แล้วก็ออกจาก outlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 1 นะคะ มาเข้า inlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 2 ค่ะ ออกจาก outlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 2 นะคะ มาเข้า inlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 3 ค่ะ ออกจาก outlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 3 นะคะ มาเข้า inlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 4 ค่ะ ออกจาก outlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 4 นะคะ มาเข้าช่อง inlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 5 นะคะ และออกจาก outlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 5 เข้าช่อง inlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 6 นะคะ และสุดท้ายนะคะ ออกจาก outlet ของคอนเดนเซอร์ตัวที่ 6 นะคะ จะมาเข้าช่อง water in ค่ะ ของเครื่อง Cooling Water ค่ะ ค่ะเมื่อเราต่ออุปกรณ์สายยางเข้ากับตัวคอนเดนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเสียบปลั๊กของเครื่อง Cooling Water นะคะ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ที่ด้านข้างของเครื่องนะคะ เปิดสวิตช์ด้านหน้าเครื่องนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเปิดก๊อกน้ำตรงนี้นะคะ อันนี้คือปิดอยู่นะคะ เราก็จะต้องเปิดก๊อกน้ำ เมื่อเราเปิดก๊อกน้ำแล้วนะคะ จะมีน้ำไหลเข้าวนไปใน cooling water นะคะ และสุดท้ายก็จะไหลกลับเข้าตัว cooling water ค่ะ ไหลวนเข้าไปในคอนเดนเซอร์ จากนั้นนะคะเราก็จะนำบีกเกอร์นะคะ ขนาด 50 ml นะคะ มาปิดไว้ที่ปลายของตัวคอนเดนเซอร์นะคะ เพื่อให้เกิดการควบแน่นที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็จะเปิดให้เครื่อง cooling water นะคะทำงานให้มีน้ำไหลวนอยู่ในตัวคอนเดนเซอร์ไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เรามาดูวิธีการเตรียมตัวอย่างก่อนที่จะนำเข้าเตาย่อยกันนะคะ เริ่มจากเราจะต้องไปเตรียมสารละลาย solvent นะคะ ซึ่งที่เราใช้การทดลองวันนี้จะใช้สำหรับวิเคราะห์ไขมันแบบ Soxhlet นะคะ เพราะฉะนั้นสารละลายที่ใช้ก็จะเป็นตัวปิโตรเลียมอีเทอร์หรือไม่ก็เป็น normal hexane นะคะ ปริมาตร 250 ml นะคะ ใส่ใน flask ก้นกลมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีตัว extraction chamber นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่งใน extraction chamber ตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยกระดาษกรอง ผ้ามัสลิน แก๊สบีด แล้วก็สำลีนะคะ ที่ผ่านการกรองตัวอย่างไขมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปใน chamber ตัวนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำ extraction chamber นะคะ มาใส่ใน extraction chamber นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็นำตัว extraction chamber ตัวนี้นะคะ มาต่อเข้ากับฟาสก้นกลมนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะนำชุดตัวนี้นะคะ ไปต่อเข้ากับตัวคอนเดนเซอร์บนเตาย่อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเอาอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ มาต่อเข้ากับตัวคอนเดนเซอร์นะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเสียบปลั๊กนะคะ ตัวเตาให้ความร้อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเปิดปุ่ม Switch Power ตรงนี้นะคะ เมื่อเปิดปุ่ม Switch Power แล้วนะคะ เราก็จะทำการปรับระดับความร้อนนะคะ โดยหมุนไปที่เลข 3 นะคะ ทุกเตาเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราปรับระดับของเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอย่าลืมเปิดฮูดทุกครั้งนะคะ พอเปิดฮูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอนะคะ รอให้เตาให้ความร้อนกับตัวปิโตรเลียมอีเทอร์ของเรานะคะ เมื่อเตาให้ความร้อนนะคะ สารละลายของเราก็จะเกิดการควบแน่นนะคะ แล้วก็เกิดการกลั่นตัวขึ้นไปนะคะ จากนั้นสารละลายจะค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นเพิ่มเรื่อยๆ จนถึงระดับของ U-tube เมื่อเต็มระดับของ U-tube เนี่ยสารละลายก็จะไหลลงมายังขวดก้นกลมอีก1ครั้งนะคะ เราจะนับเป็น1รอบนะคะ ซึ่งในการวิเคราะห์ไขมันแบบ Soxhlet นะคะ เราจะต้อง นับจำนวนรอบของการกลั่นเนี่ยให้ได้ 20 รอบภายใน 1 นาทีค่ะ ค่ะเมื่อเราวิเคราะห์ตัวอย่างครบตามเวลาที่กำหนดก็คือ 4 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการปิดเตาตัวนี้นะคะ ปรับมาที่เลข 0 นะคะ จากนั้นเราก็ปิดสวิตช์ power ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำตัวอย่างออกจากเตาย่อยได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราตัวอย่างออกมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดยังมีสารละลายอยู่ใน extraction chamber อยู่นะคะ เราจะต้องมีการเทสารละลายที่อยู่ใน extraction chamber ลงไปในฟลาสก้นกลมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำตัวอย่างของเราไปทำการวิเคราะห์ต่อไปค่ะ